เคนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาหั่น หัวหอมครับ หอมแขกอินเดียนะครับ พอดีเป็นหวัดนะครับ เราจะกินหอมแขกกับมะนาวครับ แล้วก็ โรยมะนาวใส่หอมแขกครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ โอเค ทำกันเลยครับ แรกก็หั่น นะครับ หอมแขกนี้เลยนะครับ นี่ครับ หอมแขกสุดอร่อยครับ หอมสุดของหอมแขกครับ
มือตัสนีม
เราก็เอาครึ่งนะ เรามาทำเป็นผักกินเลยครับ แล้วก็หั่น เลย
Subhanallah.
นี่ครับ แล้วก็เราก็ใส่ครับ ใส่จานนะครับ เราก็เอามะนาวนะครับ มาบีบใส่ หัวหอมนะครับที่เราหั่นเมื่อกี้นะครับเราก็เอาเม็ดออกก่อนครับ โอเคครับ เราก็ บีบมะนาวใส่ข้าวครับเวลากินมันจะอร่อยนะ เรา เอามาทำเป็นผักไปกินกับข้าวได้เลยครับ สามมือก็สามครึ่งนะครับ เม็ดครึ่ง ครับทำแบบนี้เลยนะครับ อร่อยมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองกินดูนะครับ นี่ครับ อร่อยมากเลยนะครับ อร่อยกว่าหัวหอมที่อันเล็กนะถ้าอันเล็กมันเผ็ดมากอันนี้ไม่ค่อยเผ็ดนะ มันจะออกซ่าๆหน่อย เวลากินนี่ มันจะออกทางจมูกเลย ใครที่เป็นหวัดแนะนำเลยครับ ยาแก้หวัดเลยครับ 100% เดี๋ยวเราจะเอา มะนาวอีกครึ่งหนึ่งนะ ยังไม่ครบ เราจะเอาความเปรี้ยวของเขามาใส่ในหัวหอมนะ แล้วเราจะกินได้ เราก็บีบลงใส่ หัวหอมได้เลยครับ มันรู้สึกแบบ เปรี้ยวๆเลย โอเคนะครับ ประมาณนี้ครับ ใครยังไม่เคยทำครับลองทำตามดูนะครับรับรองว่า อร่อยมากเลยครับวันนี้พี่เบามารีวิวนะครับ
นี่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 
โอเคครับประมาณนี้ครับสวัสดีนะครับ